สมัยก่อนชามละ4 บาท 5 บาท มีน้ำราดหมูหวานอร่อยครับ
อ๋อหมูหวานคือบะเต็งเหรอคะ
บะเต็งครับ
อ๋อ
ทำให้นิ่มๆ40-50 คน
บาทเนี้ยมันจุได้เลยเหรอขนาดนั้น
ตรงเนี้ย 40-50 คน
อ๋อมันก็เบียดกันเลยดิ
ตรงนี้นี่20-30 คนเนี่ยแล้วตรงโน้นอีก
ค่ะ ค่ะค้าเหรอ
ลูกค้าทะเลาะกันต่อยกัน
อ่า ไปกันนะ <laughs> โอ้โห
ก็แย่งกัน
โอ้โห
<laughs> ก็เลยต้องทำบัตรคิวขึ้นมา
สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl ค่ะวันนี้พี่ก้อยออกมาหาอะไรกินกันตอนเย็นนะคะจุดที่พี่ก้อยยืนอยู่เนี่ยก็คือถนนประชาสงเคราะห์ซอย 4 ค่ะร้านเขาจะอยู่ริมถนนประชาสงเคราะห์เลยค่ะเมนูนี้เป็นเมนูที่ ง่ายๆและทุกคนก็เคยกินแล้วก็ชอบด้วยนะคะร้านนี้เขาจะมีอะไรบางอย่างที่เขาใส่มาแล้วก็ไม่เหมือนใครค่ะแต่จะอร่อยแค่ไหนแล้วก็สมคำล่ำลือตามที่เขารีวิวกันหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวต้องไปลองลุ้นด้วยกันนะคะแต่ก่อนจะไปนะคะอย่าลืมค่ะคนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้ค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวไปกินพร้อมๆกันเลยค่ะไปไอเดียไป เฮียสวัสดีค่ะเฮียชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อเฮียใจครับ
เฮียจ๋ายอ๋อเฮียจ๋ายเป็นคนดินแดงเหรอคะ
ครับ ครับ
อ๋อแล้วชื่อร้านว่าอะไรคะร้านเฮีย
ชื่อร้านเฮียใจบะหมี่ปูหมูแดง
อ๋อร้านเฮียจ๋ายบะหมี่ปูหมูแดงค่ะเฮียเปิดร้านมากี่ปีแล้วคะ
ครับ ครับ ก็จะ40 ปีแล้วครับ
ค่ะแล้ว
ตั้งแต่ปี 2526 ครับ
โอ้นานเนอะแล้วร้านเฮียเปิดปิดกี่โมงคะ
ก็บ่าย 3 โมง
ค่ะ
บ่าย 3 โมงก็ถึง 4 ทุ่มครับ
ค่ะขายรอบเย็น
ครับ
คือบ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่ม
ครับ
มีวันหยุดไหมคะเฮียจ๋าย
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์หยุดวันเดียว
ครับ ครับผม
เฮียขายอะไรบ้าง
ขายบะหมี่เกี๊ยว
ค่ะ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงปูด้วย
ค่ะ มีปูด้วยค่ะแล้ว
ครับปูใหญ่นะครับ
อ๋อปูใหญ่ก้อนใหญ่ๆเลยใช่ไหมคะ
ครับก้อนใหญ่ๆครับ
ค่ะแล้วราคาชามเท่าไหร่คะ
ประมาณ140 บาท
อ๋อแล้วเริ่มต้นที่เท่าไหร่
ก็ธรรมดาบะหมี่แห้ง 50 บาทแห้งน้ำ50
ค่ะ ค่ะ
บาทใส่เกี๊ยว60
ค่ะ
บาท
อ๋อมีแต่เส้นบะหมี่อย่างเดียวเลย
เกี๊ยวก็มีครับ
อ๋อมีเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวหมู
เกี๊ยวหมูใส่กุ้งหน่อย
แล้วสูตรเด็ดของเฮียเนี่ยคืออะไรคะ
น้ำราดมีน้ำราดหมูหวานอร่อยครับ
อ๋อหมูหวานคือบะเต็งเหรอคะ
บะเต็งครับ
อ๋อ
ทำให้นิ่มๆต้องมีครับ
แล้วทุกจานนี่คือมีบะเต็งต้องใส่เลยใช่ไหมคะเป็นหัวใจสำคัญเลย
ใส่นิดหน่อยครับ ครับผม
อ๋อ ก่อนที่จะขายบะหมี่เฮียจ๋ายทำอะไร
อ๋อผมไปอยู่ coffee shop
coffee shop ค่ะโอ้มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง
ครับ
coffee shop ฮิตมากเลยแล้วเฮียทำอะไรใน
ใช่
coffee shop คะ
ทำเป็ดย่าง
อ๋อเป็นคนทำเองเลยอ๋อ
เป็ดย่าง ใช่ครับทำเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบ
ค่ะ
อยู่กับกุ๊กฮ่องกง Downtown ที่ Uptown Downtown อยู่แถวประตูน้ำเมื่อก่อนนี้เป็น
ค่ะ
Uptown Downtown
ไทยไดมารู
ติดกันเลยติดกันอยู่ใต้ดินไทยมาลง
ค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วเราก็เลยเอาสูตรไอ้พวกหมูแดงหมูกรอบมาทำบะหมี่ขาย
ครับ ใช่ครับ แล้ว
แล้วทำไมเราไม่ขายเป็ดย่างอ่ะเฮีย
ค่ะ
อ๋อมันเหนื่อย มันเหนื่อยมากเป็ดย่างช่วงนั้นเป็ดย่างมันเหนื่อยมากเพราะลูกน้องมีคนเดียว
ค่ะ คือเป็ดย่างมันทำยากกว่าหมูแดงหมูกรอบ
ทำยากครับทำยากครับแต่ผมก็ทำได้แต่คราวนี้
ค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าว่าจะทำให้ชิม
<laughs> อ๋อทำเป็ดใช่ไหมยังไม่ลืมใช่ไหมเฮีย
<laughs> ครับไม่ลืมไม่ลืม
เฮียจ๋ายังจำวันแรกที่มาตั้งร้านได้ไหมว่ามันเป็นยังไงความรู้สึกเราและบรรยากาศ
ช่วงนั้นเข็นมาแล้วก็
ค่ะ
มาจอดตรงนี้แหละครับ
เข็น
ครับแล้วก็มาขายที่นี่แล้วเศรษฐกิจก็ไล่
<laughs> เป็นธรรมดา
<laughs> ครับสมัยก่อนชามละ4 บาท 5 บาทแล้วผมขายประมาณ800 1,000
อืม
คืนหนึ่งอะ800 1,000ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ7
อืม
บาท 10 บาท
เออ ยังจำพศได้ไหมว่าแบบย้อนหลังไปกี่ปีวันไหน
วันที่24 มิถุนายน 2526 ครับ
อ๋อ โอ้โหหลายปีมากๆเลยค่ะ
40 ปีได้ครับพอเขากินแล้วก็อร่อยเขาก็บอกต่อๆไป
ค่ะ ค่ะ
วันละ 2,000 3,000 ขึ้นเรื่อยๆแต่ทุกวันนี้
อื ม
20,000 กว่าบาท
อือหือเฮียแอบกระซิบ <laughs>
ลูกค้าผมมันเยอะก็มาตลอดแต่ที่อื่นไม่ทราบนะ
เออ เออมาออเลยเหรอ
ใช่มีคนมาเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เดี๋ยวนี้เราต้องมีบัตรคิว
ก้อยไปอ่านในรีวิวมาเขาบอกว่ากินร้านเฮียเนี่ยต้องมีบัตรคิว
ใช่ครับ
ทำไมต้องขนาดนั้นอ่ะ
อ๋อเมื่อก่อนทะเลาะกันครับ
ลูกค้าเหรอ
ลูกค้าทะเลาะกันต่อยกัน
อ่า ไปกันนะ <laughs> จริงเหรอเพราะอะไร
ก็เลยทะเลาะกันเลยแล้วก็เลยต้องทำบัตรคิวขึ้นมา
อ่า
เดี๋ยวต่อยกันเลย
ค่ะเฮียเคยนับไหมคนที่ออเยอะๆจังหวะที่ออเยอะๆเนี่ยเยอะสุดกี่คน
อ๋อเนี่ย ประมาณ40-50 คน
บาทนี้มันจุได้เลยเหรอขนาดนั้นอ๋อมันก็เบียดกันเลยดิ
ตรงเนี้ย 40-50 คน ตรงนี้นี่20-30 คนเนี่ยแล้วตรงโน้นอีก
ค่ะ ค่ะนั่นคือสาเหตุที่ทำให้เขาต่อยกันเลย
ใช่เขาต่อยกันเขาแย่งกัน
โอ้โห มาแล้วค่ะโอ้โหเต็มโต๊ะเหมือนเดิมค่ะมาดูกันดีกว่าแนะนำตัวละคร <laughs> เดี๋ยววันนี้ไอเดียกินด้วยนะคะเดี๋ยวมาแนะนำตัวละครกันก่อนไอเดียทักทายยัง <laughs> ทักแล้วจานหลักของพี่ก้อยดูเลยอภิมหาอลังการบะหมี่เกี๊ยวแห้งปูโอ้โหงานนี้มีขึ้นสวรรค์แน่นอนเนยไอเดียนะน่ากินสุดๆกลิ่นหอมสุดๆถึงตาของน้องไอเดียแล้วอันนี้อะไร
อันนี้ก็คือแค่หมูแดงหมูกรอบใส่ก็คือไข่นี่จะเป็นไข่พะโล้ไม่ใช่ไข่ธรรมดา
อ๋อร้านนี้คือเขาไม่ได้ใส่ไข่ต้มใช่ไหมเขาใส่ไข่พะโล้เนอะ
ใช่ เขาบอกใส่ไข่ธรรมดาแล้วลูกค้าไม่กิน
อ๋อ <laughs> ถ้าใส่ไข่อันนี้ลือหมดใช่ไหมจานของตากล้องนะคะมาดูกันของตากล้องก็คือบะหมี่แห้งธรรมดาค่ะนี่เลยบะหมี่แห้งหมูแดงหมูกรอบแล้วพี่ก้อยก็จะสั่งมากินด้วยกันนะคะคือเกี๊ยวน้ำหมูแดงหมูกรอบค่ะ
น้ำซุปนี่อร่อย
ชิมแล้วใช่ไหมอ๋อ แล้วทำไมเขาถึงให้เอียเล้งมาด้วยอ่ะ เพราะว่ากินกับแห้ง
ให้ลองชิมให้ลองชิม
อ๋อ
ให้เราโอเคกินกับแห้งกินกับแห้ง
กินกับแห้งเนอะดูดิชามเบลเลอร์เลยเดี๋ยวมาชิมปูกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ก็เขาอยู่บนสุดน่ะ เราไม่ได้ลำเอียงนะ <laughs> ขำขอบคุณค่ะ นี่เลยดูดิ โฟกัสได้ไหมได้ฮะ <laughs> ชิ้นใหญ่โฟกัสได้ เนื้อปู เนื้อปู หวาน เนื้อปูหวานเลยนะคะ เดี๋ยวให้ไอเดียกินชิมชิ้นหนึ่งเลยดีกว่า ลองชิมดู รสชาติเป็นไงคะ
หวานฉ่ำ
ฮะ
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำเดี๋ยวมาชิมกันเชียงกันดูนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ ดูดิ แน่นมากเลยเหมือนกินแบบซาลาเปาเลยอะคือเนื้อแน่นแบบหวานเลยนะคะ โห น่ากินจริงๆเลยอะสีดูดิ เหลืองๆ ว้ายสุดยอด เช็ดน้ำลายกันหน่อยไหมคะ บะหมี่เขามีรสหวานๆนะอร่อยหอมเลยอ่ะ หอมกระเทียมเจียว แล้วก็นุ่มหนึบอ่ะ
อือหือ
ไม่รู้ว่าจังหวะไปเจอชิ้นเด็ดหรือเปล่านะคะ แต่คือเขาจะมีความกรอบควบๆเลยอะแล้วก็คือแบบเนื้อของไอตัวหนังมันนะคะ มันไม่ได้บางเบานะคะ มันจะแน่นน่ะแล้วมันมีความกรอบ เขาจะมีรสชาติเค็มๆมันๆ อร่อยมากเอามาหมูแดงกัน หมูแดงชิ้นใหญ่มาก โอ้ชิ้นใหญ่อะ ชิ้นนี้นะ เจอไอ้ตรงขอบๆมันน่ะ จะมีความหวานๆเค็มๆ แล้วก็หอมพริกไทยอ่ะ เฮียจ๋ายบอกว่าหมูแดงอ่ะเฮียจ๋ายใช้สันคอทำนะคะ เขาก็เลยมีความนุ่มๆนะคะ ชิ้นที่เด็ดต่อไป บะเต็ง เรามาเพราะอันนี้หมูหวานค่ะ เปื่อยอ่ะ เปื่อยๆ นุ่มๆเลย ไม่เหนียว กลิ่นหอมเครื่องหมัก คิดว่าต้องกินบะหมี่ตามแล้วจะอร่อย แน่นอน เข้ากันมากเลย อยากให้ทุกคนดูนะคะ ตรงจังหวะตรงเนี้ย มันจะมีน้ำบะเต็งอ่ะที่เขาราดอยู่อ่ะ พี่ก็ยังไม่ได้คลุกนะคะ มันจะท็อปปิ้งลงไปบนบะหมี่บนเกี๊ยวแล้วก็บนเนื้อหมูอะค่ะโหอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาชิมเกี๊ยวน้ำกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะมาชามใหญ่มากเลยเยอะมากเลยอ่ะโอ้โห ดูเกี๊ยวดิ ชิ้นมันใหญ่มากอะ <laughs> ดูดิ ใหญ่ไหม เกือบจัมโบ้ใช้จัมโบ้ น้ำซุปอร่อยเนอะใช่ไหม เขาจะหอมพริกไทยนะหอมกลิ่นน้ำมันงาเป็นเกี๊ยวหมูหมัก เหมือนจะผสมกุ้งด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ใช่ใช่นี่เลยพี่ก้อยแหวกให้ดูแล้วเกี๊ยวหมูผสมกุ้งนิดนึงแต่เขาจะมีความหอมน้ำมันงามากและไส้เขาว่าจะเด้งเด้งดึงดึงเลยนะรสชาติดีมากเลย หมูแดงในน้ำซุปค่ะ ชื่นใจมาก เพราะว่าเราจะสั่งหมูกรอบเพิ่มนะเนี่ย <laughs> หมูกรอบอร่อยมากเลย หมูกรอบ <laughs> เน้นๆ
หนังมันอร่อยนะ ฮะ
กรอบอย่างกับแบบไปนั่งอยู่ใน SFX นะคะโรงหนังอะ นี่ขนาดไม่ได้ปรุงนะเนี่ย รสชาติอาหารโดยรวมของร้านนี้เขาจะติดหวานนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมในเครื่องหมักของเขาอะไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ต่างๆของเขาอะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหวานหงุดหงิดหรือขัดใจอะไรนะคะมันกลมกล่อมไปด้วยกันได้ทั้งหมดเลยอะค่ะตัวบะหมี่เนี่ยนะคะพอกินปุ๊บอะรู้สึกได้เลยว่าเนี่ยมันเป็นบะหมี่สั่งทำพิเศษไข่อะมันจะเยอะมากในส่วนผสมของบะหมี่ของที่เนี่ยนะคะแล้วมันจะมีความหอมแล้วก็ไม่เหม็นหืนเลยค่ะเห็นมีลูกค้าเขาสั่งบะหมี่เปล่าๆไปกินเล่นด้วยนะคะเฮียบอกว่าเนี่ยสั่งกันเยอะเลยอย่างเงี้ยเอาแต่บะหมี่เปล่าๆไปกินเล่นนะคะนุ่มมากๆเลยนะไอตัวบะเต็งเนี่ยแล้วก็มีความหวานๆเค็มๆแต่น้อยไปนิดนึงค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่พี่ก้อยประทับใจในตัวเฮียแกเป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆเลยนะคะคนที่เป็นลูกค้าประจำน่าจะรู้จัก เฮียแกดีนะคะตอนไปถ่ายเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมไอ้ข้าวหมูแดงหมูกรอบอะไข่อะมันเป็นสีดำๆเขาบอกว่าสมัยก่อนนะไข่อะพอมันเป็นไข่ต้มอะลูกค้ากินเหลือกันเยอะพอทิ้งอะเฮียแกเสียดายพอแกทำเป็นไข่พะโล้มาเสิร์ฟคู่กับข้าวหมูแดงหมูกรอบอะกินกันเกลี้ยงไม่เหลือเลยอะค่ะแกบอกว่ายอมต้นทุนสูงขึ้นนิดนึงอะนะแต่ขอให้คนกินให้หมดแค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะเฮียแกน่ารักมากๆเลยสุดยอดจริงๆค่ะ อิ่มแล้วค่ะกินเผื่อทุกๆคนเลยนะคะก็ถ้าใครอยากมากินร้านนี้นะคะสามารถมาได้เลยค่ะรถเมล์ผ่านเยอะแยะเลยถนนประชาสงเคราะห์ใครที่เอารถมาจอดในซอยประชาสงเคราะห์4เลยนะคะด้านซ้ายมือเฮียเขาบอกอย่างนั้นนะคะก็ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เป็นเพื่อนกันนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ไปตามต่อกันได้ที่ Facebook นะคะไปคุยกันได้เลยตรงนั้นนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ